วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้ะ พาพี่น้อง มา <coughs> เก็บบรรยากาศ ช่วงโอลิมปิกค่ะทุกคนก็ มาเลาะค่ะ ไปค่ะ วันนี้ก็อยู่แถวหอไอเฟลนะ คนหลายหลาย
I didn't really care.
You brought her home to mama. And that's
I did. I don't care. There's no shame in my game.
That's right. Fair enough.
I just thought she.
ไปค่ะทุกคนวราพรสิพาไปเลาะย่างเบิง จ้ามาค่ะทุกคนไปไปกับวราพรค่ะ ไปเก็บบรรยากาศเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็อากาศดีจ้า ข้างหน้านั่นก็เป็นโตกาเดโอ ก็จะมีสตาฟไว้ให้คนมานั่งให้กำลังใจนักกีฬา ส่วนนี้ก็เป็น สนามกีฬาวิ่งจำลองค่ะ ตรงโน้นก็จะเป็น สะพานอเล็กซานเดอร์ ก็จะมีที่นั่ง ไว้ให้คน นั่งตอนที่ เขาเปิดโอลิมปิกค่ะทุกคน บรรยากาศที่สะพานอเล็กซานเดอร์ ก็จะสวยงามมากจ้ะพี่น้องค่ะ บริเวณรอบๆแม่น้ำเซน หรือด้านข้างแม่น้ำเซน เขาเขาจะมีเป็นจุดๆไว้ มีทีวีจอใหญ่ให้คนเบิ่งกีฬาแล้วก็นั่งเชียร์กีฬาค่ะ มื้อนี้คนเยอะมากจ้า บรรยากาศมื้อนี้ที่แม่น้ำเซนก็สวยงามมากค่ะพี่น้องค่ะ คืออากาศดีมาก มาทัวร์ค่ะทุกคน พามื้อนี้พาน้องมาท่องเที่ยว บ่เคยเห็น บ่บ่เคยเที่ยวก็ได้พามามื้อนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสนามกีฬาที่ เอ่อ คองคอร์ด ก็จะเป็นสนามกีฬาที่เล่นพวกสเก็ตบอร์ดค่ะทุกคน คนก็จะเยอะแถวนี้จ้ะ งามบ่จ้าพี่น้องจ้า วราพรก็ยังอยู่ที่สนามกีฬาคองคอร์ดเหมือนเดิม ก็จะมีธงชาติของทุกๆประเทศ ที่มาแข่งกีฬาค่ะทุกคน ก็วราพรก็เก็บบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งนำเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เป็น เป็นสนามกีฬาจำลองค่ะพี่น้องค่ะ พอเสร็จงานกีฬาแล้วเขาก็ยกเลิกรื้อออกค่ะทุกคน โน้นพี่น้องค่ะเลี้ยวไปไกลๆโน้นเห็นบ่จ้ะ ธงไทยอะ ปลิวแว่งๆอยู่จ้ะพี่น้องค่ะ โน่น เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ธงไทยค่ะ ปลิวแว่งๆอยู่แหมจ้ะพี่น้องค่ะ อยู่บนสตาฟนะคะทุกคน ยังอยู่อีกหนึ่งมุมเหมือนเดิม Place de la Concorde ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นสีสันของปารีสค่ะทุกคน ผู้หญิงคนนี้เขาก็จะแต่งตัวให้เป็นสีของปารีส แล้วก็ใครอยากถ่ายรูปด้วยก็เสียเงินค่ะ ข้างหน้าที่ทุกคนมองเห็นกลมๆขาวๆนู้น คือลูกบอลลูนคบเพลิงโอลิมปิกค่ะทุกคนค่ะ ก็จะเป็นบอลลูนนะ ลูกใหญ่ๆ ช่วงตกเย็นมาเขาก็จะปล่อยให้มันลอยขึ้นฟ้าจ้ะ มื้อนี้วราพรมาเจอตอนช่วงที่มันปิดก็เลยบ่ได้เห็นไกลจ้ะทุกคน บรรยากาศช่วงโอลิมปิกก็จะมีนักข่าว มีตำรวจเต็มไปหมดทุกสถานที่ค่ะทุกคนค่ะ ตำรวจเยอะเดินไปไหนมาไหนปลอดภัยจ้า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ค่ะทุกคน ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ก็จะมีห่วงโอลิมปิกตั้งไว้ให้คนถ่ายรูปไว้เป็นอนุสรณ์หรือเก็บไว้ดูค่ะ อย่างวันนี้วราพรก็มากับเพื่อนสองคนนี้ค่ะ พวกเราก็จะมาเดินเล่นเก็บภาพสวยๆไว้เป็นที่ระลึก เพราะโอลิมปิกไม่ได้มีบ่อยๆที่ปารีสจ้า นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่สวยค่ะทุกคนค่ะ แต่เสียดายมากเขาปิดจ้ามื้อนี้ เลยเข้าไปเบิ่งใกล้ๆบ่ได้เลยบอลลูนโอลิมปิกค่ะ โคมโอลิมปิก ก็เลยถ่ายบริเวณรอบๆมิวพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ให้ทุกคนได้ชมด้วยนะจ๊ะ พอช่วงตะวันตกดินเขาก็จะปล่อยบอลลูนให้มันลอยขึ้นค่ะทุกคน วราพรมาเจอช่วงที่เขาปล่อยขึ้น มันตอนนี้มันกำลังขึ้นค่ะทุกคน เขาจะปล่อยไว้ข้างบนนะ มันก็ไม่สูงเยอะค่ะ เป็นภาพที่สวยงามมากค่ะทุกคนค่ะ ช่วงกลางคืน ช่วงกลางคืน คนมาดูลูกบอลลูนเยอะมากค่ะทุกคนค่ะ บริเวณตรงสวนจูเลรีนะ แล้วก็ด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ค่ะทุกคน เห็นบ่จ้าพี่น้องค่ะ วราพรก็มากับพี่สาวค่ะมื้อนี้ ช่วงยามมื้อแลงวราพรมากับพี่สาวจ้ะ ก็จะให้เพื่อนๆพี่น้องทุกคนชมบรรยากาศบอลลูนคบเพลิงโอลิมปิกที่สวยงามมากจ้ะพี่น้อง หาลางคนกะมานั่งรอตั้งแต่หัวค่ำนี่จ้ะพี่น้องค่ะ รอถ้าเบิ่งตอนที่มันลอยขึ้นจ้า ตอนที่เขาปล่อยมันขึ้น สวยงามมากค่ะทุกคนสำหรับบรรยากาศโอลิมปิก ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสนี้ วราพรก็ขอไว้แค่นี้ก่อน หวังว่าทุกคนที่เข้ามารับชมก็คงจะชอบและก็จะประทับใจเหมือนที่วราพรประทับใจ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้เด้อจ้า เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ